ต่อไปค่ะฝนซ่าพาตะลอนนะคะ วันนี้เรามาตะลอนส่องเลขลับ กันที่โรงงานกระถางยายนาค่ะ สวัสดียายนานะคะ เจ้าของพื้นที่ค่ะ มากันเหมือนเดิมค่ะ ตามเวลาเดิม นี่ค่ะ โรงงานกระถางเหมือนเดิมค่ะ เตา ไปแล้วค่ะยายนาไปแล้ว ค่ะต่อค่ะอันนี้เรามาที่โรงงานกระถางยายนานะคะ นี่ค่ะยายนานั่งรอแล้วนี่ค่ะไหว้เตา อันนี้คือเตาสำหรับเผากระถางนะคะ เตานี้ก็ เผาได้ประมาณกี่หน่วยแล้วนั้นเผาได้กี่หน่วย
พันกว่าหน่วย
ฮะ
พันกว่า
1,000 กว่าหน่วยนะคะ เวลาซ้อนไปอย่างนี้1,000 กว่าหน่วยนี้1,000 กว่าลูก1,000 ใบเนี่ย คือซ้อนใบเล็กใบใหญ่ซ้อนๆกันนี่ค่ะ แต่ก่อนที่จะเผาเนี่ยนะเขาจะต้องไหว้ เตาก่อนค่ะ ต้องไหว้เตาก่อนนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล
นี่ว่างไม่ทำความสะอาดเก็บทั้งหมดเลย
เพื่อให้การ เผาได้ ราบรื่นเผาออกมาสวยกระถางสวยนะคะ
เดี๋ยววันไหนว่างทำความสะอาดเก็บไอ้นี่ออกทั้งหมดเลย
นี่ มาแล้วค่ะจุดนัดพบของเรา อันนี้คือศาล
นี่นะ
ไม่ใช่ศาลดิค่ะจอมปลวก
พญานาค
นี่ค่ะมาค่ะวังปู่พุทธชงนาคราช
เอาน้ำมา
เดี๋ยวนางง่วงนอนแล้วค่ะ เออทำไมอันนี้เป็นโพรงอะ เดี๋ยวช่วงระหว่างรอยายนา เตรียม ชุดไหว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นโพรงแล้วนะอันนี้
ไม่รู้
โอ้เป็นโพรง
ตรงไหน
นะ
อ่ะไม่รู้
ไหว้กันนะคะ อันนี้องค์พญานาคเจ็ดเศียรนะคะยายนาบอกว่า เป็นองค์ปู่ภุชงนาคราชค่ะที่ซื้อมา ในช่วงระหว่างรอยายนาจัดเตรียมชุดไหว้ค่ะ เราก็ดู ส่องดูอ่าง น้ำเหมือนจะ เห็นเลข นี่ค่ะ ปู่ภุชง จอมปลวกรูป ช้างคว่ำนะคะ แล้วก็มี ฤาษีปู่ฤาษีนะคะ เวลาเตรียมอยู่ค่ะ ค่ะเวลาเตรียมจุดธูปนะคะ เอาหนาจุดธูปนะ พอดี
เก้าดอก
จุดธูปนะคะ ตรงนี้จุด 9 ดอกนะ จุด 9 ดอกนะคะ เนื่องจากว่ายายนาด้วยสูงใหญ่แล้วอาจจะต้องนั่งตรงเก้าอี้นะคะ อาจจะไม่เห็น เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาเสี่ยงเซียมซีนะคะ แล้วก็จุดธูปเลขกันนะคะ เหมือนเดิม
ข้าพเจ้าได้จุดธูป ไอ้ของเก่าออกทั้งหมด
เดี๋ยวนะ เสี่ยงก่อน จุดธูป ไอ้นั่นน่ะ จุดไอ้ ขอหนึ่งนะ ขอเลขอะ ขอไปด้วยนะ เดี๋ยวให้ยายนานะคะ เลือกเลขธูปมาสักอันหนึ่ง เลขธูปอันนี้ขอให้เป็นเลขธูป เลขท้ายงวดวันที่ 1 ตุลา 2567 นะคะ เดี๋ยวยายนาจะเสี่ยงออกมาหนึ่งอัน มีแมวมาแอบ จะได้ยินเสียงกบเขียดร้องดังอีกแล้วค่ะ
ที่ 1 ตุลา
ยายนาจะจุดธูปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ยายนาจุดธูปนะคะ เดี๋ยวยายนาจุดธูปนะคะ เราไปดูใกล้ๆ ตั้งดี เอาตั้งเอียงๆ ตั้งให้ตรงๆ
ตรงๆ เลย
ตั้งทางอื่นก็ได้นี่ เอาทางนี้
อุ้ย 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 เฮ้ย <laughs> ตกใจแมวมานั่งนอน โอ้ คุยจะขอโชคขอลาภนะนี่แน่นะ
อ่ะ ให้นาดูเซียมซี ในช่วงระหว่างรอธูปก็คือเสี่ยงเซียมซีไปก่อนเนาะ เสี่ยงเซียมซี อนาเช็คก่อนว่าเซียมซีมีครบ 0 ถึง 9 บ่ ได้ยินเสียง อึ่งอ่างกันไหมคะ ร้องดังมาก
1 1 มี 0 เลข 1 ก็มีนะเนี่ย 0 ถึง 9
ได้เซียมซีแล้วนะคะ เดี๋ยวยายนาจะเสี่ยงเซียมซี ขอองค์ปู่ภุชงค์นาคราช แล้วก็องค์ปู่จอมปลวก รูปช้าง ขอให้
วันที่ 1 ตุลาเนอะ
เลขที่ปรากฏเซียมซีที่หล่นออกมานี้นะคะ เป็นเลขรางวัลเลขท้ายของสลากกินแบ่งงวดวันที่ 1 เดือนตุลา 2567 เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หล่นละ
อันเดียวเหรอ
นี่เลย อันหนึ่งลองหยิบมาดูว่าเลขอย่างไหน
1
ฮะ
1
ไหนส่อง ส่องนี่
เลข 1
โอ้ เลข 1 เอาเสี่ยงอีก จะเอาสักกี่ เอากี่ตัว
ขอสาม
เอาสามตัว
เออ
พอละ จบ
จบเลยรอบนี้
สามตัวเลย
เออ ก็สองอะไรนะ
เอา จะมาเสี่ยงอยู่ เลขอย่าง
217
217 นะ ส่องดีค่ะเดี๋ยว 217 เลขก่อนหน้านี้คือเลข 1 อ๋อ แสดงว่าเขาให้ 1
1 มา
1 มาก่อน แล้วก็
27
27 เอาเรียงดีๆ ก็ได้ เรียงดีๆ 127 หรือ 217 หรือ 721 นะคะ เลขเซียมซีของ
127 จ้า งวดวันที่ 1
ตุลา
ตุลา 2567 จ้า เสี่ยงเซียมซีได้
127
127 จ้า
127 721 อันนี้เป็นองค์ปู่ภุชงค์ ต่อหน้าองค์ปู่ภุชงค์กับจอมปลวก
127
เดี๋ยวรอเลขธูปก่อนนะคะ ค่ะ ช่วงที่ระหว่างรอเลขธูปนะคะ
นี่นะ
เรามาดู
เลข 0 หรือเลข 9 นะ เลข
เรามาดูองค์จอมปลวกกันก่อนนะคะ จอมปลวก จอมปลวกไอ้นี่
ว่าง
เมินหรือยังนะ ก็เมินแล้วนะ
10 กว่าปี
ฮะ
10 กว่า
10 กว่าปี คือยายนาทำตั้งแต่ทำโรงงานกระถางอะค่ะ ก็ 10 กว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่องค์เล็กๆ จนโตใหญ่ ก็คือให้สังเกตว่า
ความสะอาดหมดแล้วเนี่ย เอาออก
เหมือนคล้ายๆ ทรง
พวงมาลัย
ช้างหมอบ ช้างประมาณ <laughs> ช้างเล็กๆ นะคะ ช้างตัวเล็กหน่อยประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ปู่ฤาษีกันนะคะ ช่วงระหว่างรอเลขธูปที่ กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูองค์ปู่ฤาษีนี่ค่ะ องค์ปู่ฤาษี
ปู่ภุชงค์นาคราช
องค์ปู่ภุชงค์นาคราชนะคะ แล้วก็ปู่ฤาษี นี่อันนี้คือน้ำนะคะ น้ำใสๆเลยนะคะ เวลายายนามาไหว้อะยายนาจะไหว้นาจะไหว้ทุกวันตีทุกวันพระใช่ไหม ยายนาจะไหว้
ลงลกออกไปเติมน้ำอยู่เรื่อยเลย
ทุกวันพระนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำให้ตลอดเวลานะคะ
น้ำลดลงลกไปเติมเลย
เนื่องจากว่าองค์ปู่ภุชงค์นาคราชท่านก็ชอบน้ำนะคะ ก็เลยต้องเติมน้ำให้อยู่ตลอด นะคะ น้ำใสใสมากเลยค่ะ ดู นี่วะ นี่ค่ะ ใสมากเลย นี่ อันนี้ที่ตรงปากของท่านที่คาบอยู่เนี่ยคือเป็นแบงค์นะคะ แบงค์20นะคะเนี่ย แบงค์20ยายนาเสียบเอาไว้จะบอกนะ แบงค์ 20นะ
เขาทำ พิธี
ตอนทำพิธีอะค่ะยายนาก็เสียบเอาไว้ค่ะ เป็นแบงค์20เสียบไว้ตั้งแต่10กว่าปีตั้งแต่แรกที่ทำเลยใช่ปะ
10 กว่าปี
10 ปีแล้วค่ะ
10 กว่า
10 กว่าปี อันนี้ ตรงองค์จอมปลวก ดูนะคะ อันนี้เหมือนเป็นโพรง
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างจะเก็บไอ้นี่พวงมาลัยเก่าๆออกให้หมดเลยทำความสะอาดใหม่
มด กัด นี่ค่ะ ก็ยังก่อเกิดอยู่นะคะ จอมปลวกอันนี้ เดี๋ยวเราไปเดินส่องไกลๆนะคะ
เห็นแล้วเว้ย9 ตัวนะ
เห็นแล้วอ่ะพี่
ได้9 ตัวนึง
เห็นเลขเห็นไปด้านหนึ่งเลขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์จอมปลวก ปกติองค์จอมปลวกตรงนี้เวลาส่องนะคะ จะเห็นองค์หน้าเหมือนปู่ฤาษี ช่วงระหว่าง ใช่ค่ะ ช่วงระหว่างตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ตาเลขสองชี้เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ หน้าตรงนี้ค่ะช่วงนี้
ยุง
ที่จะเห็นทุกครั้งเลยว่าบางคลิปก็ หน้าเปลี่ยนบางคลิปก็หน้าไม่เปลี่ยน จะเห็นตลอดค่ะ แล้วแต่รูปทรง แต่ว่าเวลา เรามารีเพย์ดูอีกรอบหนึ่งก็จะเห็นอยู่ตลอดค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะทำเอามือชี้นะคะ เห็นไหมคะ ช่วงกลมๆนี่ค่ะ นานมาก จอมปลวกอันนี้นานมาก นี่ถ้าส่องดีๆอันนี้นะคือช่วงท้ายตรงก้น จะอยู่ตรงกลางโรงงานกระถางยายนาเลยค่ะ อยู่มานาน ตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่ท่านยังเล็กๆอยู่ค่ะ ก็ก่อขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา นี่ค่ะ ในโรงงานก็จะมีเสียงอึ่งอ่างกบเขียดร้องนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ เพราะว่ารอบๆโรงงานก็เป็นป่าเป็นเหมือนทุ่งนาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นมือแบโผล่ออกมาแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆเห็ด
96อะไรเนี่ย
ออกสองตัวแล้วเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกัน
9กับ6นะสองตัว
ขึ้นสองตัวแล้วเหรอ
เออ
ไหนขอดูก่อนนะคะว่าเป็นเลขอะไร
96ละเหลืออีกตัวนึง
อ้าว 96 เหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ อีกหนึ่งตัวคือเลขอะไร เหมือนเดิมค่ะ มุมกล้องตรงนี้เวลาตั้งกล้อง จะเห็น เซียมซี คือเลขเดียวเลยค่ะ เลข 9 เห็นไหมคะ เซียมซีเห็นตรงนี้นะคะ มุมกล้องตรงนี้จะเห็นเป็นเลข 9 นะคะ นี่ค่ะ
ได้ละ9
มุมกล้องตรงนี้นะคะ เป็นเลข 9
96แล้ว
แต่มุมกล้องอันนี้คือ 9 มุมกล้องนี้ 9 แต่มุมกล้องนี้
โอ้โหยุงเยอะว่ะ
กล้องอันนี้คือ 9 ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะ ออกสองตัวแล้วนะคะ
เหลืออีกตัวนึง
เหลืออีกหนึ่งตัวค่ะ เลข 96
96อะไรดูกัน
ฝั่งโน้นก็คือเลข 9 เซียมซีฝั่งโน้นเลข 9 นะคะ
ดูทางนี้ 79
อันนี้ยังเป็น 96 อยู่นะคะ เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เรามาตอนกลางคืนค่ะ เนื่องจากว่าก็เงียบสงบ ไม่มีพลุกพล่านคนงาน ถ้ามากลางวันก็จะมีคนงานทำงานกัน ก็อาจจะไม่สะดวกนะคะ เราดูมุมไกลๆมั่งนะคะ เห็นไหมคะ มุมไกลๆนะคะ จะเห็นเหมือนเลขช้าง เอ้ย จะเห็นเป็นองค์จอมปลวก จะเห็นเป็นเหมือนช้างหมอบนะคะ อันนี้ตรงหัว อันนี้หัวค่ะ อันนี้ก็เป็นลำตัว ส่วนอันนี้จะเป็นช่วงก้นนะคะ ช่วงท้ายนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย พอดีเนี่ยนากราบไหว้มานานก็จะมีพวกดอกพวงมาลัยของอยู่นะคะ ทับถมมานาน เดี๋ยวเรารอเลขที่ 3 กันนะคะ ค่ะ เรามาลุ้นนะคะว่าเลขที่
ตัวนี้
3จะเป็นเลขอะไรนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเลขที่ 3จะเป็นเลขอะไร ตอนนี้ขึ้น 2 เลขอยู่นะคะ ก็ยัง 96 ขึ้นหัวมาแล้ว ไม่รู้จะเป็นเลข 8 หรือเลข
เป็นเลข
0 หรือ
เลข 9อีกเปล่า
เลขจะเป็นเลข 9 อีกหรือเปล่า ถ้า 96 อันเนี้ยคือบ้านเลขที่บ้านอนาจะบอ ถ้า 96 จะบอกนะ ถ้า 96 อะค่ะ เป็นบ้านเลขที่ของบ้านยานานะคะ ของที่นี่เลยนะคะ บ้านเลขที่ 96
นี่ตัวนี้นะเลข9หรือเปล่าบุ้ง เลข969ล่ะ
เลขหาม
เลข0
อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 ตุลา 2567 ได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้องไหมคะ ดังมาก จอมปลวกนี้ก็ยังขึ้นอยู่นะคะ ยังขึ้นอยู่เหมือนเดิม ยัง โตอยู่เรื่อยๆค่ะ ดูจาก ร่องรอยของจอมปลวกนี้ก็ ยังมีอยู่นะคะ ค่ะเรามาดูเลขที่
969
3 กันนะคะ ขนาดไฟเอาไฟส่องนะ ส่องดีๆนะคะนั่นแหละ เลข 969 ค่ะ เลขธูป งวดวันที่ 1 ตุลา 2567 นะคะ 969 เป็นเลขธูปนะคะ ที่
เลข 0
เราจุดกันที่หน้าจอมปลวก
แต่นู้นเลขต่ำนี่เลขสูง
ปู่ภุชงค์นาคราชนะคะ 969 เดี๋ยวขอส่องชัดๆ 969 ค่ะ ใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
969เลขสูง นี่เลขต่ำ เลขสูงกับเลขต่ำ
ค่ะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณปู่ภุชงค์นาคราช แล้วก็ศาล แล้วก็จอมปลวกปู่ภุชงค์นะคะ ปู่ฤาษี นะคะ
ภุชงค์นาคราชไม่ใช่ฤาษี
ปู่ภุชงค์ที่เคยบอกว่าฤาษีอะเวลาส่องถ่ายกล้องอะนะจะเห็นเหมือนปู่องค์ปู่ฤาษี
เหรอ
บนเนี้ยบนจอมปลวกอะสองคลิปที่ผ่านมา จะเห็น ค่ะ 969 นะคะ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางที่สิงสถิตนะ อยู่ณที่แห่งนี้ที่เปิดโชคเปิดลาภเปิดเห็นตัวเลขนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณยานานะคะ ขอบคุณนะคะ